พอเอาตัวเก้าพูนมาปัดฮะตัวนี้ยังบม่ได้มอบยังไม่ได้มอบได้นี่ฮะเออเอาออไปเ, <c oughs> เ,เป็นยังไงซื้อมาให้ <c oughs> พลอ,อยซื้อมาให้จุเจ้า,าแล้ว<ม>เอาไปไหว้ปัดตัวในเฮื่อนตัวนี้ฮะ <c oughs> เอาตัวเก้าพูนมาปัดนห้องหลงน้ามันเปลือยเออใช่เออมอบแล้วเอาไปไหว้ปัดในเฮื่อนให้พุนทีวีกับให้พอสังนอนบอกใครเราเมื่อฮะนอนแกนอนนี่เป็น

บอนี่ดงนื่อนอสิเต็มทางงเนยแลวบอแล้วมือีพี่น้องกระทาเบ่งน้ำกัดนหาซิมาซิหาซิาซิแตนหาหาซาซิดีแล้วพี่น้องมือ ภาพมาอีกในตอนนี้เนาะคคอยคำลงแรงแล้วเี่นอะไรน้องบัดใจกันยังอยู่เพื่อนซานของน้องสายฟ้าเป็นอีกคื่เก้าเป็นอ่งเนาะ น้องทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีผนองน้องเอฟทีเจ็ดที่ขู่สุคนพี่น้องเอเด็กน้องสุบอนตัวสูงทางลางทางเขาเลยขยัทางลางตัวเองะเนาะขบปอกกันอีกแล้วกำนลองทักทายพี่น้องเดอยู่ที่บ้านเพื่อนของน้องสายฟ้านะครับเนาะอันนี้ก็หาโมงปลายกบโมงหาโมงปลายแบบน้องเนาะอืมเลงเบึงทางสร้างก่อนหอดเสร็จแล้วพี่น้องเนาะ ดูนีก่ก็เป็นซีไซ์ให้ไม้ยุ่เนาะแบงให้ไหมเบิดการประตู บโอ้ตกโตกชัวนเยอืมว่าไก่แล้วเนาะนี่บ่เกินแพนเป็นไง30แพนพ่ออยู่บ่ได้กะโลนี่มันสิพอบ่พอก็ตะลงนี่่ะกัน1 2 3เด้อ1 2 สามบุกเทือสี่พอเลยอ่าคุณก้องเกแต่เชื้อมใช่แอลมันสี่ซื้อนะตัวบุกอนเออเอาสีขาวใส่น้ำหนองนอพอว่าเออเาชิต้าตัวชิดายกระโลมันคนนี้ไปอยู่เพิ่งเลยเอนี่คือแนวนี้นี่เราจุกกระโลเรือใส่น้ำกระโลตัวที่เคชื่อนอะไรเป่นอะตัวเื่อนตัวกลิ่นไปกับมันบริสาเอาใส่ตัวนี้คนเป็ะดอกกเพาะว่าซื้อพอดี้เพิงมพอตามประกาุคนทยามนบุกพอหมดย เรียกว่าอาศัยรถขนาดบรรเรือก,ก็ได้เปน็นยังรอบพอมันขึ้นพาผมว่าวมันแรงมันเป็นกระโลนะเดี๋ยวผมเป็นยังพี่น้องเลยกระโลหมื่นกระโลยังกันขื่นพาเนาะโดยปกติกันขึ้นพาสีขาวอีกงามขึ้นนี่ <c oughs> อ,อย่างเงี้ยจะด้านลัางเหมือนขนมอะไรนึงนีน่ก็คือว่าสําเร็จเนาะนะ,นะด,ดีแหละสัมเร็จแล้วก็จะสรรองติดจับ มมดพลไดหลมเลยเนาะมืดซุ่มพลาดปนอยเยมดจ,จริงก <c ười> ็ขึ้นพามันกจากง่ยอยู่ไดขข้นพามอะไเนื้อเม้อเลยคนเทียงมันม้ำรสะวะไดยมุมนันก็เข้ากันโดยอย่างอ่าต้องไปตัดเปต่อเนาะ ขาวอยู่นอะไรสิัางอยู่ยางกับไ้กัใสไ้ตัดใสเออมันบุกอมันพอเัปาออืมกกทีใส่สีขาวอยู่นี่เมันตัดตัวนี้เพีิกัมันเป็นเรือพอกยงเ้ใตัวนี้อืมอ,อืมมีจะตัวเสิมแอลมันนีนน่นะตีนมันนี่ละเียดน้อยเด้เด้อะได้นได้แค่นนั่นแหละอย่างเย ไได้ทำเด้อใส่ฝากานน้ำ,ออนำเน 1, าะนกสิานน้ำเลยและฮะญาเพนนี่ยกุศวานน้ำวันนี่จะงานทุกคนาอะไรญาบุตีบอวยญาเพื่นดอกโตไฟโตมันอม <laughs> นอนก็นอน้นระอนถงที่จะพาผมนะละ บัดเจียกหูผิด้องเลยแหมผลปูนปันทางมุท,ทวีกระเซาะอะไรเออดมุทวีมาผิดเลยรถสาฟ้าเอ้ยเอิดผลไมาแน,น่ ในเมื่อว้าภาษสาทแม่โมนี่เนาะว่านี้แล้วแอมบ่เล่าเลยแต่วันใช้ซ้ำซ้ำเศร้าเว้ยวันนี้ใส่ลูกชายให้เงินบุญใหญ่ให้เมื่อยอยู่ครับเจ้าเม่นครบเจ้าเม่นครบแล้วบ้ากูรีบจักสาธุอยู่เทวดาเราอ่ะเจ้าบอกให้เทวดาซอยเราอยู่อะ้เมื่ออื่นจังแล้วมืรอจังแลรกคือว่าแต่เก้าเป็นประาทเนาะจากประโยชน์เทวดาซอยอยู่อันนี้ขึ้นมาดันที เรหาเก็บนึงเลาะก่เบเดียวหักเฉยักเฉแล้วเลยลัวาจ่อมจ่อสัตวติดแล้วเนี่ยมึงคือโมิดกันหูเอาเอติดแล้วเธอหนึ่งเลยบตัวไหนเพราะมึงมันมันขอบมันเละพเสมอกันแล้วบาด้นลงแค่นั้นเดาเนแเลยที่ไว อะไรใช่อเป,ไป็นใบพัหม่นอกอ,ะอ่ะบ่โบปากไปัวเป็นน้ำใจผ่าอนี้แล้วฮะโบวปากนะกระชิบอนันนี่มันชุน่มน,น,น้าไหลเออเนาะมันาไว้เขว่าพอด้ยอยู่น้อคอยเนี่อือนอนพ่นอี่านีซะมือนีบตรงนี้ยันไปนอนพ่นอย่แลเมือจะตื่นซ้ำเศร้าแลก็จำผู้ละเพนเพื่อนน้องน้อยไป้ลวเนาะ เเผเพื่ออนามัยอนามัยเตรียมแล้วอนามัยบริจาคได้ครับเสือยายานวเห็นเนาะเออตัวยาแนวนี่เช็พอบ่ตรงนู่นใคือนางนี่บ่ออกแล้วบ่เฮาก็บ่ฮู้ท่านก็เท่นันแหละ้าเิดว่าจะมีก็ยายบ่ ยังตัวเขาแก่หนึ่งขึ้นอยู่จากหน้าสิบหตัวจนด้วยก่อน,อาน,นมาทอีจีจงอาภัพ้าแล้วหน่อยให้แม่ขึ้นเก็ชซอยเออม,ม่ชุบขึ้นมาแล้วธรรมนามัยจะได้เอครับมันแหงจะขึ้นมาหาลูกมัน เอิอ่มต้นสมมติว่าเอาแซฟไฟร์เข้าบ,บ้านให้ต้องไปดมกับพวกของการไฟฟ้าเลยบ่ออเออนนนแน่นอ,อ,อ,อาาานนะกนระไรสบ้านของการไฟฟ้ามาเรียนจริงเพราะว่าทางผู้สร้างคนช่วยเอาข่าวว่างหนึ่งนะครับเนาะใส่ทามนล้วไม่ได้ก็ลืมถ้าต้องแบนเข่าไป็ของการไฟฟ้ารามถึงสบายเนาะจบลงเนาะมันโบราณขั้นตอนเพราะว่าให้เอาพูดต่ราคาสินะนะให้พูดหนึ่งให้ใส่ถามราคาก่อนว่าดึงลงประมาณเพิ่มสายฟ้าประมาณนี้น,น<อ>ี่ จะเบิดเทไดรับเลยไปหาแสงเพชก็ได้ไปหานมลอยก็ได้จะมีเบอร์ผ่นอยู่บ่มีก็โทรศัพท์เขล่างเครื่องื้นนี้การจะนํำปุ่มน้ำซอเขาจะไปกดมึงให้ทันว่าเจ้าีนั่นแหละกว่าเอาเบอร์ุนให้่ชีว่าันบบแวมึงอืนเลยมนโทรบมึงมันมีแนนันดอกน้ำปุ่มก็สบายใจว่ามันเกียวันีด้เจ็ ห้องการเพพ่อในใช้ก็อยู่ดูเห็นหนะบอกแม้ซึ่งกับธานาคารมันเล่าพัฒนาคนนี้นะห้องการไฟฟ้ามันสนกับอนาคตข้างตลาดมานนิหน่อยทางเสิทธิงลงห้องหมอนี่แหละห้องมอเมืองเขานี่สมุทรตะตลาดนอนอยู่นี่ลนเลยครับทางเสิทธมานนี่เลยครับมันมีธานาคารเลียวกันยับไปจังหน่อยมันมันอยู่ข้างเมืองเขาอยู่นี่แหละเลยเขาเจ้าวขี่มาแต่เซนโนมก็อยู่ข้างนี้<อ>แต่สิ่เมื่อพี่มันอยู่ข้างนี้ ตลอดเจสีชั่วโมงไปป่าลาวน่ะก่อนเึคนกำลังประจำอย่างเลยเสียงที่ทำท่าเลยคู่ราคาก่อนแต่ทจังซีได้แจ้งบอกไม่ายังนะแตยังบท่านว่าได้เอ็นข่าเด้วยเป็นระลงสื่อกับประมาณสี่ห้าล้านตอนนั้นไงว่าข้าเิือกข้าสารไก่แก็ยังบอกว่อืมอืมมั่งจุหน้าไปเว้ย ใส่บุญธีคือผมมาซรอยแล้วเนี่ยบุญธีเอ้ยใส่เบิี่น้องบุญีไปใส่เลยใส่ผ้าอาบแล้วแล้วบ่อน้ำฮะแล้วแล้วบ่อวีเฮ็ดสวิชอนสร้างหน่ยไว้เอาเห็ดเวี้ยแะไรจิ๊บกรอบกอลโลไว้อี่ไว้ ายฟ้ามาพี่ายฟ้าไป,ไปใช้บางรู่อาบน้ำฮะเออเกี่ยงแค่แนบแดนี้ที่ไอ,อ้ตันหนาเฟะพวกพากันแปลนไม้ของน้ำผูวอะไรไป,ปไรอืมผู้ร้างเ้าได้แต่หมดน้ำเครื่องพายแนบนะเก็บไว้ไว้ มีเครื่องภายในกองกุ้งุ่นออะอืหมอกสั่นหมอกเครื่องเจ้าุ่นองมาไเสียมๆไปมาเไม่ปนออกซนป้าไม่อืมะวานนี่แล้วเจ็บมาก่ส่งไฟส่งนองชายเจ้าาแล้วโอส่งไผลม่ได้ักเลยบ่กเจว่าพี้ใสบ่ขีีใสบ่้ใสก็เกอ เอาไปสักทีปัดเจ็บเพรว่าเราเช็ดทูให้มันเป็นสะอาดเอาผ่ามาปัดมาทูไว้แล้วก็ขีดหลอกมันยังยาวไว้มาหน้าไม้ไว้นี่ดูนี่มันแหลกเลยมานห้าไม้มันจงบริทากันเก็นไปแล้วพูด พรเอาตัวเก้าพูดมาปัดฮะตัวนี้ยังบร่ได้มอบยังบม่ได้มอบเลยนี่ฮะเออเอาเป็นยังไงซื้อมาให้พอไอ้นี่ซื้อมาให้เจ้าแล้วเอาไปไหว้ปัดตัวในเฮือนตัวนี้ฮะอเอาตัวเก้าพูดมาปัดของของหน้ามันเปื้อนเ,น <c oughs> เออมอบแล้วเอาไปไหว้ปัดในเฮือนปัด <c oughs> ตุกไก่เนเขิวต้นต้นมันขาดพูดมาปัดนะตัวนี้ไว้ปัดเฮือนไอ้ซื้อมาให้ใหม่ เออเออตัวน,นี้นี่ตัวเก้าหรี่ปัดเออหักซาไว้พลอยกับมันชื่อหายทรายก้านเลยปลัดออกมามันไม่เป็นนะ้ำเนิ่งส่งแล้วพี่น้องพขสร้างคือซีปฏิเมื่อดอกเหมือน,น นี่นี่ดีใจได้เพผ่อนนี่ดีใจบอกประซังสิบริเมืวณได้เหมือนนี่ประซังคือมุนทวีสินอนนำ้ำฮะมาขอพี่ก่อนห้องหน่อนจะให้เรานอนนำ้ำบ่ให้นอนดิบ่ยยั้งตัวนี้ให้ยยั้งยั้งอย<อ>่าพะกวนยังบ่ยได้หรตัวนี้ควายลงน้าบ่มีเออจ้าเป็นสมุนคนเก่าอืมเพราะว่าบางเถื่อ แล้บแบแล้วเราก็ตัดไปตัดยังเลยแล้วกูสายพายไปเลยก็ได้นี่นี่นี่แล้วมื่อนี้ก็ซ้ำซ่าวเมื่อื่นก็ได้นอนน้ำลุกได้เลยแหละนี่ได้ได้แต่การยังบนนี่ถ้ามึงเสียเราเห็ดกลางคืนเราแล้วแล้วเจากเมือกอะสุดแล้วเลเิ่ไฟเนาะมึงตัวจริง นอนได้หน่อยแต่ว่าน้อนมาไซเบิร์นี่งเจ็ดสิบคนแหละนาจะได้นอนน้องไซฟ้าไปแล้บอถามมึงก่อนใครบุนทีวีครับใครพอสังนอนบอกใครเอาเมื่อฮะนอนแกนอนนี่เป็นเป็นเงาลายมือเลยจีเอ้ยแล้วนั่นจะนอนแล้ว เป็นนีแ่แหละเป็นน้องเน้องอะไรจะบ,บอกนี่เอามาปัดของนี่ก็ได้ปล่อยตัวนะฮะเออปัดรถก็รื้อม,มามีปล่อยของน้ำอยู่มาปล่อยตัวนั่นแหละมาปัดรถเดี๋ยวไปแล้วไอ้เจ๊ลุงจะมาแป้งน้ำหัาะว่าหน่อยปัดไส้ไปเบิ่งแล้วมือนเนี่ยไปเบิ่งไปหา,ลาแล้วแล้ว ทีแรกครับไปหาลูกน้องสายฟ้าแต่ว่าเพื่อนบ่อยู่พี่น้องเลยเพื่อนไปยันต้องกดตำรวจไปเวียกเพื่อนเธอแหละเที่ยวใช่ไหมเล่าเหวินเห็ดแบบตัวคันโยกมือเลยเห็นะไรเปล่าเนะเาะอ่าสิจ้างเล่าสั่นซะน้องมาไซสิเอาเงินตัวเองนี่แหละจ้างไอ้เห็ดมาเพื่อนจ้ะพอมาเที่ยวเลหักนั่นกอ็คอยพี่น้องเนาด็กมันจะขึ้สะอาดสะอาด โอ้ยบัดนี้แหละความงามเผด็จเย็นสบายแล้วทมเอลยได้เมีแต่ปลาแล้วนะน้ำปลาล่างอีกคู่กัขบขาก็ไดเด้อม,มีอยู่ในสงูงน้ำไหมดย้ยแต่ว่าน้ำมัน,นยงังปลุกออกแห้งเนาะจุดนึ่งเดี๋ยวถทาพื้นแปลงเราจะมาน้ำปลาล้างขาก็ได้เด้อถทาพื้นแปลงน้ำแปลงหน้าให้ความจาสูบมันจางมือนแ,แห้งเปอย่างนี้มีเสื่อมันชิเต็ม นตัวห้ี้สเร็จเรีบรอยเนาะไม่มันอน ใส่สีขาวพรอบถักมันไปครออย่เนาะหานบออ่อบ่อยาืได้บ่สีขาวจิ๊กเลยนะมันสวยงามเลยอืมนะนะป<ด>ูนกระเรียรจักหนิเนาะกระเรืยบปะแจ๊กปูนกระเรียบอืม

นแล้วโบแล้วมือนพี่น้องเลยทาเบิ้งน้ำกัดหาซิบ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 แต่หาซิบหาซิบดีแล้วพี่น้องมือน้ำไผ่ดีใชายไผ่เงี้ไม้ถอดสิ น่นนี่แล้วนนารถใหญ่มันเขามาอย่างใ่เขามาจับดึงหน่อยเจ้านิ่อจับท่านครับประตูอีกประร้างเอ้ยเพื่อเจ้าใส่ประต่อประตูอีกงานมาเขาร้ายแต่น้องลูกทายผลงานลูกชายบอยปรีล้นเงินสายพายจาง่อบไปล้วหัวไนะไหลหอเหยียเจ้าบริอืม ูีกบเรเฉพาะงั้นทุกเจ้าตัดแล้วการมันบอแล้วเว้ยไปบีให้เจ้ามาซีเาหนิหาพันกีบไม่ได้เป็ะหาิบหนึ่งเดีวลยสิครับหาพันกีบหนงลูกหาซิบสำนักมีเงินเจ้ามีเงินหาซิบ เอาเงินนายพอาวหันประสรดมาปุ้งเบิดมือนว่ะโอ้ยพอเอาไห้พอหาทิพย์่อุเครื่องเรอไเนาะเริ่มเริ่มลงลงว่ะเริ่มตลอดเ้าว่าคุณตุนีหาทิพย์แไงเฮ้ยคุณตุ่นเงินคหาแล้วมาใบลำพอมันเก่าคือเก่าไอเจ้าคือกบนอกอะไรลูกเอ้ยจะบอกว่าไหแห้งค่ะ บักแต่ละมือเงี้อเปลืองในคาลินเกมเนี่ยเปล่าใส่ยอมหลับสองสามมือเธอเก็ซื้อมาหายเจลเซนวรขายลดซื้อไปขายลดอะไรก็ได้ได้หาเจ็ดพันถูกขายเบอร์เซนหนึ่งห่ะได้เจ็ดพันขายขายลูกซื้อน้ามือซื้อไน์ซื้นล่างหนึ่ง เติมเองเบิ้ลสินั่นแต่มีหลักเติมมาเติมมาเงหมนละโอ้ชิบาทั้งนั่นกับทั้งนี่ากวดจะแทงมเมื่อแต่ว่าบเห็กระเป๋านะคงในที่ต่บานะ้ากวดบังหวะบังบัญชีก่อนเงินอยู่เจ้าสี่หาล้านเจ้าโอ้เจ้สี่ห้าล้านนี่มั้งตาให้เจ้าเพิ่มเงนเฮ็ดมันเพื่อนคอยไงเฮ็ดแม่งก็ได้แค่มีเงินแลยเอาไปเติมปัตเต็แม่ขี่ใจฮะแม่หนีใจด เจ้ามาติดกันอื o อเอ้ยต่อให้ให้ผู้พี่บอลอยู่โอ๋มันสิไม่เปิดปัดเออขอเเนาะขอมีเงินหลายดังคือดแดังยัง่ะเอาพี่น้องเอ้ยคลิปนี้กอืประมาณนี้เด้ออ่า้นงต่อพี่น้องคืสิัวแล้วบ่งชนีพอสร้างเพิ่นนอนนี่ไปจักฝงชเนาะ เอาไปพี่น้องเลยเดี๋ยวจังหวะกันเด้อพี่น้องเด้อเนอะเอาะอแหะติดตามเบิ่งคลิปต่อไปนะเนาะสำหรับคลิปนี้สิได้ขอรำลาไปก่อนอยู่ดีมีเฮงบุญสุขคนเด้อพี่น้องเด้อที่พาประกันได้ก็ขอโทษขอพระนายไม่หลายโชคมานำ้ำรวยสบายดีพี่น้องสบายดี